สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำเกษตรกร ทำเกษตรตุนน้อยครับ วันนี้ผมป้าเพื่อนๆมา หาน้ำเหมือนเก้าครับ วันนี้ก็เดินแป๊บครับ ไม่รู้ว่าอีมาไม่มากับน้ำ เพื่อนๆครับ ก็อยู่บนเก้าครับวันนี้ ที่เราเห็นนี่คือที่เพื่อนไปเล่นคือสายห้วยครับ ก็มาโก้ป้านตั้งน้ำครับ แต่ที่เราเดินอยู่นี่ก็เป็นต้นยางพาราครับแต่อยู่บนเขา ก็ผมก็เร่งน้ำครับตรงนี้ พอมันแรงจัดเลยครับ พอแรงจัดก็ตรงหน้าน้ำครับ อันนี้เป็นโตที่เขาเดินตั้งไว้ครับ นี่ครับ ไม่รู้ ได้ไหมครับรอบนี้ นี่เป็นทุเรียนบ้านครับเพื่อนๆทุเรียนบ้าน ที่เขา ปลูกไว้ครับเก็บปลูกไว้ได้ต้นครับต้นนี้ นี่ครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ แต่ว่า ผมเดินมาก็ด้านบนนู้นเป็นต้นยางครับต้นปาล์มแต่ ป่าใหญ่ป่าแก่นี่ก็ไม่ให้โกนไม่ให้ทำลายนะครับ เป็นเขตอนุรักษ์นะครับ เราคนป่าต้นน้ำก็ ไม่ทำลายครับผมคนป่าต้นน้ำนี่ผมบอกเลยครับผมไม่ทำลายเลยผมก็รักห่วงเอ็น นะครับธรรมชาตินี่อย่างมากครับเพราะว่านี่คือ ชีวิตครับน้ำคือชีวิต เพื่อนๆดูครับว่า ก็มีลำต้านเล็กนิดเดียวครับนี่มากับน้ำมันจะมาตามตรอกอินครับ นั่นตรงนั้นครับน้ำมาจากตรอกอิน ด้านบนนู้นขึ้นไปรุ่งเลยนะครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมเดินจากด้านบนนู้นครับ ผมไปเดินตั้งแป๊บ ตำนบไป ด้านบนนะครับ ด้านบนนู้นยังมีเจ้านะครับที่เขาทำเป็นนี่ครับทำเหมือนแป๊บตรงนี้ครับ ซึ่งเรามาทำทีหลังเราต้องทำให้ปนเขาไปนะครับหรือไม่ก็ต้องไม้รุ่งว่าเปือนเขานะครับเพื่อเป็นการไม่แย่งน้ำกันครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูครับนี่ได้อยู่เขตบ้านครับเพื่อนๆครับว่ามีความสวยงามสบายมาครับ เพื่อนๆดูครับ นี่ครับผมจ่ายโตเล็กนี่ครับ เดินต่อปีขนาดนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าไปไม่ไปที่ครับ โหด้านบนเนี่ยใจแกโตประมาณตรงนิ้วเองครับทำเป็น นบกันนะครับกันแบบนั้นนะครับซึ่ง ไอ้มันดันลงมาครับ เพื่อนเพื่อนดูครับธรรมชาติมีความสมบูรณ์ครับ น้ำก็จะแตกตาเพื่อนเพื่อนดู น้ำแตกตามาจากตรอกอินเพื่อนๆเลย มันมีความสวยงามผมว่า มีความสวยงามมากครับ น้ำเย็นเพื่อนๆครับ น้ำเย็น ผมมาลูบหน้าล้างหน้านี่ได้เด้งมาครับ ต้นไม้ก็ยังเป็นต้นไม้ใหญ่เพื่อนๆครับ นี่ตาโกไม่อนุรักษ์ไว้ครับหมดเลยเพื่อนๆต้นไม้แบบนี้ นี่ป้าต้นน้ำตาตุกตำลายเพื่อนๆครับว่าหมดเลยครับ ความอุดมสมบูรณ์ตาน้ำเลยไปหมดเลยครับ นี่อวยอีกได้ครับแต่ว่ามันไม่มีน้ำเลยครับโลว่าน่าจะหมดน้ำแต่ด้านเนี้ยข้างบนยังเป็น ป่าเก้ครับเป็นป่าเก้ป่าเตยใหญ่อยู่ครับ ครับเนี่ยผมมาน้ำไปรดน้ำเพื่อนๆครับ ไปรดทุเรียน ว่าเอาไปได้ตั้งเลยครับแต่ก็ไม่รู้ไปไหมครับ ส่วนที่เพื่อนผมได้เพื่อนดูอยู่ด้านนู้นครับ แต่ประมาณโลเรือครับ วันนี้ก็มาพบ ความสวยงามเพื่อนๆครับ นี่ตรงนี้เป็นป่ายางเลยเป็นต้นยางพารานะครับก็แก่บ้าน กวางนู้ก็ให้ตั้มครับก็ตั้มอยู่คนเลยแต่กวางนี้ก็ไม่ให้ตั้มได้นะครับ สวยงามมากครับ เพื่อนๆดูว่าสวยงาม เย็นจำจืนใจครับ เย็นจำจืนใจเพื่อนๆครับ ทุดเบอร์เลยครับทุดเบอร์เลย นี่ครับ ช่วงเพื่อนๆนี่น้ำกาดทะเลในโน่นทุ่มป่ะ สวยงามครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆ ก็จะมาได้เพื่อนๆรับชมแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับว่าความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับตาน้ำเป็นป่าต้นน้ำนี่ครับเราต้องควรอนุรักษ์ไว้อย่างยิ่งเลยครับ นี่เพื่อนๆดูครับถ้าว่าต้นน้ำไม่มีปลายน้ำก็ลำบากเลยครับ นี่คือตาน้ำนะครับที่ลอยลงคลองลงตัวห้วยน้ำไรนะครับห้วยน้ำไรปลาปะโยมครับ นี่ครับคือนี่ตาน้ำเล็กๆเพื่อนๆดูถ้าออกจากเตกโศกอินน้อยๆนี่ครับแต่รวมกันเป็นใต้ตันนะครับ ครับ เดี๋ยวถ้าผมมีอะไรไม่จะใต้เพื่อนๆรับชมแล้วครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับ ไม่มีอะไรเลยวันนี้เพื่อนๆครับเดินกันเหนื่อยอย่างเดียวครับ นี่ครับ เย็นสบายเพื่อนๆครับแต่ถ้าอยู่ตรงนี้เย็นสบายครับแต่ถ้าไปข้างนอกนี่ร้อนเพื่อนๆครับช่วงนี้